ส่วนหนึ่งของผู้ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมในพิธีต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสอย่างเป็นทางการที่สนามหญ้าด้านทิศใต้ภายในทำเนียบขาวที่กรุงวอชิงตันตามคำเชิญของนายบารัค โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐและนางมิเชล โอบามาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง มีสองหญิงไทยมาร่วมเป็นเกียรติท่ามกลางผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่น คนในพิธีครั้งนี้ด้วย คุณชัญชนิดมาเทอร์เรลและคุณรจนาซัสแมนจากนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียได้รับเชิญเป็นกรณีพิเศษ ให้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศในครั้งนี้
Holy Father, on behalf of Michelle and myself, welcome to the White House.
หนูเห็นท่านรณรงค์เรื่องนี้หนูอยากจะขอบคุณท่านมากที่เป็นสิทธิมนุษยชน
ทั้งสองให้สัมภาษณ์พิเศษกับวี โอเอภาคภาษาไทย ถึงเหตุผลที่ได้รับเชิญในโอกาสครั้งสำคัญ
Congress เราต้องการที่จะผ่าน supply chain bill
นี้ เพราะทั้งคู่ต่างมีบทบาทรณรงค์ด้านสิทธิมนุษยชน
แบบเห็นทั้งสหรัฐเลยแล้วก็มี shelter แล้ว
ต่อต้านการค้ามนุษย์และการค้าทาสสมัยใหม่มายาวนาน
ถูกนำมาค้า
โดยเฉพาะรจนาซัสแมนเคยเป็นหนึ่งในแรงงานไทยเจ็ดสิบสองคน
คุณรจนา ผู้เสียหายอดีตของคดีอมอนเต้นี่
ที่ได้รับการช่วยเหลือหลังการถูกหลอกเข้ามาทำงานที่โรงงานเย็บผ้าในเมืองเอลมอนเต้รัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อ
เขา ก็
ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งเป็นคดีที่พลิกประวัติศาสตร์และยกระดับการบังคับใช้กฎหมายการใช้แรงงานของอเมริกาให้เป็นธรรมมากขึ้น
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าอ่า คือเราทำงานประจำทุกคนเห็นหน้าประจำว่าคนเนี้ยอยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ยี่สิบ ปี
อือฮึ
ไม่ว่าจะไป สัมมนาหรือว่าออกข่าวหรือว่าแถลงข่าวหรือว่าซิมโพเซียมหรือว่าไปพูดที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
คือเราจะเห็นเราเนี่ยรณรงค์มาตลอด ยี่สิบปี
อือฮึ
คือคนนี้ต้องมีความสำคัญ
แต่ว่าตอนที่ตั้งแต่ต้นน่ะตอนที่เราได้งบมานี่ตอนนั้นมัน
จะต้องให้ได้ไปมีโอกาสได้พบกับ ประธานาธิบดีเพราะว่าเหมือนกับ landmark case ของเราเคสแรก
อือฮึ
อือฮึ
แล้วมันเคสอื่นๆมันปรากฏมาตามทีหลังเนี่ย เพราะว่าแต่ก่อนหน้านั้นเราคิดว่า
ครับ
slave ไม่มีแล้ว
อืม
แต่จริงๆแล้วยังมีอยู่
ครับ
แต่มันอยู่ underground เราไม่หาอยู่ใต้ดิน เหมือนกับว่ามันมองไม่เห็นไงคะ
งบอันนี้ให้กับรัฐบาลกลางใช่ไหมฮะแล้วก็เราเป็น subcontract
ขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดีซีคนนี้
แต่ตอนนี้ for Human Development เป็นคนให้งบเรา
ก็มีบทบาทอย่างมากในการช่วยเหลือแรงงานไทยทั้ง
มามาทำด้านนี้ด้วยซ้ำ
เจ็ดสิบสองคนดังกล่าว และยืนหยัดที่จะ
Thai C D C has played a pivotal role in several human rights cases,
ทำงานเพื่อชุมชน ไทยในอเมริกามายาวนานกว่าสองทศวรรษ
from the El Monte case. เราให้บริการกับคนที่ โดน ค้ามนุษย์มาสหรัฐจากประเทศไทย แล้วเราให้ เขารับการเป็นธรรม พยายาม ดิ้นรนให้เขาได้ สวัสดิการทั้งหลาย แล้วก็ตรวจสุขภาพ เราได้บ้านช่องอยู่ได้ทีวีซ่า แล้วก็ได้ต่อสู้ในคดีแพ่งและคดีอาญา เพื่อจะได้รับการเป็นธรรม
Ancestry.
การเสด็จเยือนกรุงวอชิงตันในครั้งนี้มีชาวอเมริกันจำนวนหลายหมื่นคนต่างเฝ้ารอที่จะมีส่วนร่วมถวายการต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่เสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก ชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อยตื่นเต้นและเดินทางไปรอรับเสด็จตามสถานที่ต่างๆท่ามกลางเสียงแห่งความปลาบปลื้มยินดีตลอดเส้นทางที่เสด็จผ่านทั่วกรุงวอชิงตัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงประกอบพระกรณียกิจตามสถานที่ต่างๆในนครหลวงของสหรัฐ รวมถึงการเสด็จมหาวิทยาลัย Catholic University of America เพื่อทรงประกอบพิธีมิสซาเป็นครั้งแรกในสหรัฐ โดยพิธีนี้ถือเป็นพิธีรำลึกวันสวรรคตของพระเยซูท่ามกลางคริสตศาสนิกชนหลายหมื่นคนที่เข้าร่วมในครั้งนี้ ขณะที่ในวันต่อมาสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสจะทรงมีพระโอวาทต่อที่ประชุมร่วมสองสภาของสหรัฐ ก่อนที่ในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน พระองค์จะเสด็จในการประชุมสามัญประจำปีขององค์การสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กครับ ผมพินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ